จะเป็นยังไงเมื่อไปเดทกับหนุ่มจีน ฮัลโหล 大家好 นี่เป็นจูนี่ที่ไม่ใช่จูนุ่นและไม่ใช่จูนั่นแต่เป็นจูนี่ นี่เป็นครั้งแรกที่มาเดทกับหนุ่มจีน อยากรู้นะสิว่ามันเป็นยังไง ขอบอกก่อนเลยว่ามันดีมาก อย่างแรกเลยนางเป็นคนโรแมนติกมากเว้ยแก ไปถึงร้านก็เตรียมเซอร์ไพรส์ด้วยดอกไม้
我为你准备的，看你这里很喜欢鲜花。
นางเห็นอีฉันเขียนว่าชอบดอกไม้บน bio ของโอมิก็เลยตั้งใจซื้อมาให้ กรี๊ดแล้วทำไมคนให้ถึงเขินอ่ะ คนที่ควรเขินคือกูค่ะ แล้วระหว่างกินนางก็gentleman สุดๆ ทั้งตักข้าวหั่นสเต็กให้
这边撞到了。
哦，站到了吗？没事，我来帮你。
ดูแลดีสุดๆไปเลยแล้วคนบ้าอะไรเขินเก่งแบบนี้ปล่อยให้กูเขินบ้างค่ะ และคือแกนางซื้อลิปให้ฉันด้วย เพราะเคยส่งให้นางดู นางเลยไปซื้อมา แล้วเลือกสีที่ถูกใจมากให้ด้วย หายากมากนะ ผู้ชายที่รู้เรื่องสีลิปสติกของผู้หญิงอะแก ไม่พอค่ะสาว เดินไปเข้าห้องน้ำนางก็ลุกไปส่ง แถมถือกระเป๋าให้ด้วย
อบอุ่นไปหน่อยค่ะ อีเต้าพ่อหนุ่มไมโครเวฟ 你的幸运数字是什么？
八。
8。那你知道我的幸运数字是什么吗？
不觉。